วันที่ 21 มกราคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม
ทางในการทำงานในพื้นที่เพื่อไปขับเคลื่อนต่อไป ขออนุญาตต้อนรับผู้ว่าพร้อมคณะด้วยความยินดียิ่งครับขอทุกท่านได้ปรบมือต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
นายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธาน การประชุมมอบนโยบาย สู่การปฏิบัติราชการ และภารกิจสำคัญของรัฐบาล โดยมีหัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่เพื่อมอบนโยบาย แนวทางการปฏิบัติราชการ แก่หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่
ยังไงก็ฝากทางตำรวจ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ฝ่ายปกครอง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
กำนันผู้ใหญ่บ้านอบต
สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล
เนี่ยในนามสังกัดมหาดไทยก่อน
ในพื้นที่อำเภอปลาปาก
ที่จะไป ดูคนอื่นเขาก่อนที่จะไปดูคนอื่นเขาดูตัวเองก่อนครับ เบื้องต้นข้าราชการพนักงานของรัฐ จะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเด็ดขาดราชการจังหวัดครับเชิญครับได้มาพูดคุยกับพวกเรานิดนึงครับ
นายมนตรีโฮมแสน พัฒนาการจังหวัดนครพนม
อำเภอปาปากก็มีการแยกว่า 20 ชนิดขึ้นไป
ได้มอบนโยบาย
15 ชนิดขึ้นไปอะไรเงี้ยในส่วนของ
การน้อมนำโครงการบ้านนี้มีรัก
การปลูกผักนะครับก็ฝาก
ปลูกผักกินเอง
ท่านผู้นำนะครับว่าเราไม่ใช่ปลูกเฉพาะเพื่อที่จะให้
ในพระราชดำริ ของสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า
นำเสนอว่าปลูกแล้วครบแล้วนะครับแต่อยากให้เป็นวิถีชีวิตเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับ
กรมสมเด็จ พระเทพรัตน ราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
แล้วอยากให้ปลูกตลอดปีนะครับปลูกไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็คือประหยัดแน่นอนนะครับ
สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ต้องขอบคุณนะครับต้องฝากทุกท่านด้วยขอบคุณครับ
เพื่อเป็นต้นแบบ แก่คนในชุมชน
ไปครับ
หลังเสร็จสิ้นการมอบนโยบาย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่บ้านวังยาง หมู่ 10 ตำบลปาปาก เพื่อเยี่ยมชม ผลสำเร็จการดำเนินงานขับเคลื่อน โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา ต่อยอดการเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ และ ตลาดค้าส่งผลผลิตโคกหนองนา ภายใต้โครงการอำเภอนำร่อง รักปลาปาก จากโคกหนองนา สู่เขตเศรษฐกิจพอเพียง แปลง นายประสบโชควาชัยยุง
ใหญ่เท่าไหร่เนี่ย
โดยมีสจ.จินตนาวาชัยยุง ภรรยา
ละเมิด
เจ้าของแปลงคอยให้การต้อนรับ และ
ค่าจอดเท่าไหร่
ให้ข้อมูลการพัฒนาพื้นที่ และ แนะนำฐานเรียนรู้ต่างๆ
อันนี้ด้วย
ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ
อันนี้ เท่าไหร่นะ ใช้ได้
30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไร่นา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิตความยากจน ทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล
จากนั้นเวลา 17 นาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมคณะได้เดินทางไปที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านทันสมัย หมู่ที่ 7 ตำบลมหาชัย อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม เพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการ รับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน การจัดแสดงสินค้าและนิทรรศการทอผ้าไหมของศูนย์ศิลปาชีพบ้านทันสมัย ตำบลมหาชัย อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม